ต่อมานะคะราศีกรกฎเนี่ยในเดือนนี้นะคะเราค่อนข้างที่จะ จัดสรรชีวิตค่อนข้างได้แบบลงตัวมากๆเลยนะเราค่อนข้างที่จะมีอิสระให้กับตัวเองมากขึ้นจากที่แบบว่าเคยเครียดหรือว่าเคยแบบว่าเจอเรื่องตึงๆมานะคะก็จะมี คนนะคะเข้ามาช่วยเหลือแล้วคอยมาแบ่งเบาภาระต่างๆให้กับเรานะคะในส่วนเรื่องของการงานกันบ้างนะในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเจองานหนักนะคะงานที่แบบว่า ปัญหาจุกจิกยิบย่อยเยอะแยะต่างๆนะคะซึ่งตัวเราเองเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะควบคุมหรือแก้ไขอะไรได้นะคือทำได้เต็มที่ก็คืออาจจะต้องแบบปล่อยวางหรือว่าปล่อยเลยตามเลยไปก่อนนะคะทำได้คือถ้าปล่อยเลยตามเลยก็อาจจะแบบว่าไม่ถึงกับขั้นนั้นนะก็อาจจะต้องประคับประคองไปหรือว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอนะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะในเดือนนี้เนี่ยเราก็ มีโอกาสที่จะมีแหล่งเงิน รายได้เพิ่มเข้ามานะคะอาจจะแบบว่ามีรายได้เสริมเข้ามาหรือว่ามีงานเสริมเข้ามานะคะทำให้เรามีรายได้เพิ่มเติมนะอาจจะแบบอยู่ในช่วงแบบเดือนนี้เท่านั้นหรือว่าเดือน2เดือนเท่านั้นนะคะไม่ได้อยู่ในระยะยาวนะคะ ถ้ารายได้ในส่วนนี้รายได้ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะมีมูลค่ามากกว่าเงินเดือนหรือว่าเงินประจำของตัวเองนะก็อาจจะเอาเงินส่วนนี้มาจัดสรรหรือว่ามาเป็นรายได้เก็บมากกว่าที่จะเอามาใช้จ่ายนะคะส่วนในเรื่องของการลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนได้นะคะไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องกังวลนะในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะคนโสดเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่า enjoy กับชีวิตโสดอีกแล้วนะคะเรารู้สึกว่าไม่ได้อยากจะสนใจความรักสักเท่าไหร่คือถ้ามองเรื่องของความรักเนี่ยเราจะมองข้ามเรื่องของความรักไปเลยนะทำให้เดือนนี้คนโสด เรารู้สึกแบบว่าอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วไม่ต้องมีใครเข้ามาคือเราก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะมีคนอื่นเข้ามาเป็นสีสันให้กับชีวิตตัวเองนะคะเราก็รู้สึกแบบว่าอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วนะในส่วนของมีคนคุยกันบ้างนะคะช่วงนี้เนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เนื้อหอมนะอาจจะมีคนอีกคนนึงเพิ่มเข้ามาเพิ่มเติมหรือว่าคนที่น่าสนใจเพิ่มเติมเราอาจจะมีการคุยเผื่อเลือกหรือว่าคุยควบคู่ไปกับคนคุยที่เราคุยคนเดิมอยู่แล้วก็ได้นะคะก็อาจจะระวังให้รถไฟชนกันก็ได้นะ ในส่วนของคนมีคู่กันบ้างนะคะในเดือนนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะแบบอยู่นิ่งๆอ่ะไม่ค่อยแบบสนใจคนรักสักเท่าไหร่ เพราะตัวเราเองก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า อยากจะมีเวลาให้กับตัวเองนะคะหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นหรือว่าอาจจะแบบมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นเรารู้สึกแบบว่าถ้าไปใส่ใจคนรักเนี่ยเราก็รู้สึกว่า มันมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องราวเรื่องปวดหัว หันเอาเวลาเนี่ยหันมาสนใจตัวเองแบบนี้จะดีกว่านะดังนั้นเนี่ยความรักอาจจะดูจืดจางลงไปบ้างนะคะแต่ภาพรวมเนี่ยก็คือยังดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆนะในส่วนของสุขภาพนะคะก็ให้ระวังเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะ ราศีสิงห์นะคะในเดือนนี้เนี่ยตัวเราเองค่อนข้างที่จะแบบอยู่นิ่งๆไม่ค่อยแบบสนใจใครเรารู้สึกแบบว่าอยากอยู่ตัวคนเดียวอยากอยู่กับตัวเองนะคะทั้งที่มีโอกาสดีๆเข้ามาให้กับตัวเองนะคะแต่เราก็อาจจะอยากมีความลังเลว่าจะเลือกดีไม่เลือกดีหรือว่าจะไปในทิศทางไหนดีเพราะตัวเราเองนะคะค่อนข้างที่จะพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ณตอนนี้นะเราก็เลยเหมือนขอเลือกที่จะแบบอยู่นิ่งๆไปก่อนหรือว่าอาจจะมองข้ามโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะในส่วนของการงานนะคะในเดือนนี้เนี่ย มีโอกาสนะคะที่เราจะต้องเดินทางเกี่ยวกับด้านการทำงานเพิ่มขึ้นอาจจะแบบไปดูงานที่อื่นหรือว่าเดินทางเข้าออกออฟฟิศอยู่บ่อยๆนะคะไม่ค่อยอยู่ประจำที่สักเท่าไหร่นะคะดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเผื่อเวลาให้กับตัวเองนิดนึงในการเดินทางนะอาจจะไปเลทอาจจะแบบไปนัดคุยกับลูกค้าแล้วไปเลทไปช้าอะไรแบบนี้นะคะอาจจะทำให้เสียเครดิตในหน้าที่การงานได้นิดนึงนะในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะการเงินในเดือนนี้อาจจะต้องเบรกในการใช้จ่ายยิบย่อยหรือว่าจิปาถะไปก่อนนะเพราะว่าการเงินค่อนข้างที่จะตึงมือและช็อตหนักมากนะคะเราอาจจะควบคุมการเงินได้ไม่ค่อยดีหรือว่า อยากคิดอยากจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามใจตัวเองสักเท่าไหร่นะอาจจะต้องแบบว่า มีแผนสำรองหรือว่าดึงเงินเก็บของตัวเองมาก่อนนะคะแต่เงินเก็บของตัวเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะร่อยหรอหรือว่าเหลือน้อยลงนะคะดังนั้นเนี่ยทางที่ดีในเดือนนี้ก็คือ save ตัวเองให้มากที่สุดเลยนะคะในส่วนของการลงทุนนี่ก็เบรกเอาไว้ก่อนดีกว่าเนาะ ในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะคนโสดเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยอาจจะก็มีการแบบว่า ไม่คุยกับใครเลยนะทั้งที่มีคนดีๆเข้ามาให้เราเลือกหรือว่าให้เราแบบ เข้ามาชอบเราหรือว่าเข้ามาแบบว่าเข้ามาเป็นตัวเลือกให้กับเรานะคะแต่เราเลือกที่จะปฏิเสธที่จะการคุยกับเขาหรือว่าปฏิเสธปิดกั้นกับคนคนนั้นเข้าไปเลยนะเพราะเรารู้สึกว่าตัวเราเองอะยังไม่พร้อมที่จะแบบคุยกับคนคนนี้จริงๆหรือว่าเราอาจจะโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าเลยทำให้เราแบบมองข้ามหรือเมินคนนี้ไปก่อนนะคะแต่ถ้าเราเหมือนจัดสรรชีวิตตัวเองได้ลงตัวมากขึ้นนะคะเราอาจจะหันไปมองคนนี้หรือว่า หันไปเลือกที่จะคุยคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะก็เก็บเขาไว้ก่อนละกันก็คือประคับประคองเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องอะไรแบบนี้ไปก่อนก็ได้เนาะส่วนมีคนคุยนะคะอาจจะมีการคุยกันน้อยลงนะคะจนถึงขั้นแบบว่าต่างคนต่างเงียบหายกันไปเลยแบบนี้นะในส่วนของคนมีคู่กันบ้างนะคะความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆเลยนะในเดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่เรากับคนรักเนี่ยจะเดินทางออกทริปด้วยกันมากขึ้นนะคะอาจจะแบบไปทุกสัปดาห์เลยก็ได้นะแบบช่วงหยุดสุดสัปดาห์นี้เราก็คือออกเที่ยวกับแฟนตลอดเลยนะคะก็คือเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนรักนะในส่วนของสุขภาพนะคะในเดือนนี้นี่ก็ให้ระวังเรื่องปวดท้องท้องอืดแน่นท้องค่ะ ต่อมานะคะราศีกันเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะให้อิสระกับตัวเองมากขึ้นหรือว่ามีการปล่อยวางมากขึ้นนะคะจากที่ผ่านๆมาเนี่ยเราค่อนข้างที่จะกดดันตัวเองไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างที่จะกดดันหรือว่ามีการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรสู้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะในเดือนนี้เนี่ยก็มีการผ่อนคลายมากขึ้นหรือว่าลดความกดดันของตัวเองน้อยลงนะทำให้ชีวิตตอนนี้เนี่ยมีความแบบความสุขมากขึ้นมีความสบายใจมากขึ้นนะคะในส่วนเรื่องของการงานนะคะในเดือนนี้เนี่ย มีโอกาสนะที่จะมีคนมาเสนองานใหม่ๆให้กับเราซึ่งตัวเราเองก็ค่อนข้างที่จะพอโอเคอะสนใจเหมือนกันอยากจะลองดูเหมือนกันนะคะมีแนวโน้มสูงมากๆเลยนะที่เราจะตอบตกลงรับงานใหม่นี้นะคะก็ดูให้ดีๆก่อนละกันว่าตัวเองอะพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่า ทางที่ดีเนี่ยคือก็อาจจะลองทดลองงานดูก่อนสัก เดือน2เดือน3เดือนแบบนี้ไปก่อนนะคะแล้วค่อยแบบว่าค่อยแบบพิจารณาใหม่นะว่าตัวเองอะโอเคกับอันนี้จริงๆไหมนะส่วนเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะการเงินเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายอะจุกจิกยิบย่อยค่อนข้างเยอะเดี๋ยวก็มีรายจ่ายแบบว่า ซ่อมตรงนั้นนิดนึงเปลี่ยนตรงนี้หน่อยนึงคือเกี่ยวกับใช้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของตัวเองอาจจะเป็นการซ่อมบ้านซ่อมท่อซ่อมรถเปลี่ยนยางอะไรแบบนี้ค่ะก็จะเป็นรายจ่ายทำนองเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะซึ่งตัวเราเองอะถามว่า หมุนเงินได้ไหมเราก็ยังหมุนเงินทันอยู่นะก็ภาพรวมเนี่ยก็คือยังไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ต้องกังวลนะคะเพียงแค่แบบมีรายจ่ายยิบย่อยเข้ามาเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะในส่วนของการลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วอะสามารถลงทุนได้นะแต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะคิดมากคิดเยอะเกินไปจนพลาดโอกาสไปเองนะคะดังนั้นเนี่ยถ้า มีคนหรือว่ามีช่วงเวลาที่แบบว่าพร้อมที่จะลงทุนเนี่ยเราอาจจะลงทุนไปสักนิดนึงก่อนแล้วค่อยดูทิศทางทีหลังก็ได้นะว่ามันจะขึ้นลงมากน้อยแค่ไหนแล้วเราก็ค่อยไปใส่เพิ่มเติมหรือว่าลงทุนเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักกันบ้างเนี่ย คนโสดเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะโอ้โหเจอ ความรักที่ค่อนข้าง เจอคนเจ้าชู้อะเข้ามาจีบหรือว่าเจอคนที่แบบไม่ค่อยจริงใจกับเราสักเท่าไหร่หรือเป็นตัวเราเองเนี่ยแหละที่ <laughs> จะไปหลอกคนอื่นเขาให้มาชอบเราหรือว่าไปแบบว่าทำให้เขาว่าเข้าใจผิดคิดว่าเราชอบแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ชอบแค่อยากจะแบบว่าใกล้ชิดหรือว่าอยากจะเป็นเพื่อนด้วยเท่านั้นนะคะแต่ท่าทางกิริยาของเราเนี่ยทำให้อีกฝ่ายนึงคิดไปไกลนะว่าเฮ้ยเขามีใจให้กับเราหรือเปล่านะคะดังนั้นเนี่ยอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจผิดได้นะดังนั้นเนี่ยถ้าเราอะ ชอบใครหรือว่าคิดกับใครแค่แบบว่าสถานะไหนนะคะก็แสดงความชัดเจนแบบนั้นไปเลยนะอย่าทำให้อีกฝ่ายคิดไปไกลเลยเนาะในส่วนของคนมีคนคุยกันบ้างนะคะในเดือนนี้เนี่ยตัวเราเองค่อนข้างที่จะอยู่ในสถานะที่แบบว่าอึดอัดใจ ไม่ค่อยชัดเจนกับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะรู้สึกว่า คลุมเครือไปซะทุกอย่างเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนไม่เปิดใจให้กับเราหรือว่าเขายังมีความลับบางอย่างปกปิดเราอยู่นะคะทำให้เราเนี่ยอยากจะ เทความรักครั้งนี้นะแต่อีกใจนึงเนี่ยเราก็ยังแบบยังชอบอะยังอยากไปต่อกับเขานะคะเดือนนี้เนี่ยก็คงจะต้องเป็นการทบทวนแล้วล่ะว่าเราควรที่จะไปต่อกับคนคนนี้ดีไหมหรือว่าควรที่จะเปิดใจให้กับควรที่จะแบบเปิดอกคุยกันดีไหมหรือว่าควรที่จะพอเท่านี้ดีนะคะ ส่วนคนมีคู่กันบ้างเนี่ยความรักเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่หวือหวาเลยอะ ต่างคนต่างแบบว่ามันหวานกันก็จริงนะแต่มันแบบไม่ค่อยแสดงออกกันสักเท่าไหร่คือบอกรักก็คือบอกรักวันละครั้งพออะไรแบบนี้นะ ซึ่งตัวเราเองก็รู้สึกแบบว่าพอใจแล้วล่ะกับความรักที่เป็นอยู่คือมันต่างคนนะคะต่างก็เข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นหรือว่าต่างคนต่างเข้าใจในแบบ นิสัยของแต่ละคนอะไรแบบนี้เลยทำให้ความรักไม่ค่อยหวือหวาแต่ก็มีความมั่นคงอยู่ในตัวแบบนั้นนะในส่วนเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะถ้าเป็นท่านผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะต้องระวังเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกตินะส่วนภาพรวมนะคะก็อาจจะเป็นพวกความดันโลหิตสูงแบบนี้ค่ะ